สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมก็ Kingdom กันนะ ก็ในวันนี้นะครับ เราจะมาทำการตอบคำถามภายในเพจกันดีกว่า ก็คือมีมือใหม่ทักเข้ามานะครับว่า พี่ขอเทคนิคการฟาร์มลูกกวาดหน่อยนะครับ ผมจะเอามาใช้ในการพัฒนาเลเวลนะ อ่าได้เลย จริงๆ เทคนิคเนี้ยบอกไปเยอะมากแล้วนะ แต่ว่า patch นี้เป็น patch ของเลเวลเจ็ดสิบนะครับ ซึ่งมันก็มีข้อมูลต่างๆ อัปเดตขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เราจะหาลูกกวาดได้จากตรงไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย เริ่มต้นที่จุดหลักของเกมเลยดีกว่านะครับ ก็คือปราสาทนะ เนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่าสำคัญที่สุดของเกมนี้และ การที่เราจะได้ลูกกวาดเยอะๆ ปราสาทเราต้องเลเวลเยอะด้วย ยิ่งปราสาทเลเวลเยอะนะครับ เราจะได้จำนวนบ้านลูกกวาดอันเนี้ยเยอะนะครับ เห็นไหม พวกนี้มันก็จะผลิตให้เราเรื่อยๆเลย ยิ่งปราสาทเยอะก็ได้เยอะ คิดแค่นี้นะครับ แนะนำให้รีบอัพปราสาท นอกจากปราสาทเยอะแล้ว ยังสามารถอัพตรงนี้ได้ด้วย นี่ก็คือน้ำพุแห่งความมั่งคั่งนะครับ เป็นสิ่งที่มาสะสมดาวลูกกวาดให้กับเรา ยิ่งเลเวลเยอะของก็เพียบ ของเพียบนะครับตามเลเวลเลย เนี่ย แล้วก็ระยะเวลาในการจุจะนานมากขึ้นนะครับ ก็คืออาจจะเข้าเกมแบบไม่ต้องบ่อย แต่ได้รางวัลเยอะนั่นเอง แนะนำนะครับให้มาอัพนะ อ่า main แรกผ่านไป ถัดมาไปกันที่บ้านคุกกี้นะครับ ต่อยอดมาจากเมื่อกี้ ยิ่งสร้างได้เยอะแล้ว มันยังไม่พอเว้ย เราต้องมาอัพเลเวลด้วย เห็นไหมครับว่าเนี่ยมันจะมีขึ้นให้เราอัพนะ แนะนำว่าให้เราอัพเฉลี่ยเกินเลเวลสิบนะครับ มันจะจุของได้แบบค่อนข้างโอเค ผลิตได้เยอะนะครับ แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยนานมากขึ้น นี่เลย แนะนำให้มาสร้างนะครับ เนี่ยผมสร้างไปตั้งกี่หลังแล้ววะปราสาทเลเวลสิบห้านะครับ ได้เยอะจริง วันหนึ่งเนี่ย สมัยก่อนนะ น่าจะประมาณวันหนึ่ง ผลิตได้น่าจะหกสิบเลเวลเลยมั้ง เออจำไม่ได้นะ สมัยนั้นนะครับ แต่ว่ามันได้จากส่วนอื่นด้วยไง โอเค ถัดจากตรงนี้นะครับ ไปที่อาการวิจัยครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่าสำคัญอีกหนึ่งจุดเลย เพิ่มดาวลูกกวาด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และหลายคนมองข้ามการวิจัยเป็นอย่างมาก คุณรู้ไหมตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่าคุ้มค่าแบบโคตรๆ เพราะอะไร การอัพเลเวลทุกหนึ่งเลเวลนะครับ ดูสิ มันเพิ่มเป็นไง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แล้วก็ไปสิบเลย ถ้าอัพตันนะครับ ลูกกวาดของเราสมมุติว่ามีแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้เราสามารถใช้ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ มันคุ้มค่าขนาดไหนถูกไหม แล้วมองดูในระยะยาวนะครับ ยิ่งอัพได้เร็ว สามารถเอาส่วนที่แบบเป็นส่วนเหลือพวกนี้ไปอัพตัวอื่นได้อีกตั้งเยอะนะครับ ถูกไหม ดังนั้นหลายๆคนไม่ค่อยสนใจตรงนี้ หยุดเลย หยุดทำอย่างอื่น มาอัพตรงนี้ก่อน รับรองทีมคุณจะเลเวลค่อนข้างไวนะครับ อ่า หลักๆในด้านอาณาจักรจะมีประมาณนี้ครับ ต่อไปจะเป็นโหมดต่างๆ ที่จะทำให้เราได้เลเวลนะครับ นี่อันแรกเนี่ยก็คือการลงด่านทั่วไป สังเกตนะครับ แต่ละด่านมันจะมีลูกกวาดให้เราเห็นไหมเนี่ย ถ้าเราเล่น แปดขีดยี่สิบเก้า เราจะได้ลูกกวาด แปด ชิ้นนะครับ ทุกครั้งที่เราจบด่านนะ หรือไม่มันก็จะได้พวกรางวัลอื่นๆด้วย แล้วแต่ว่ามันจะสุ่มให้เรานะครับ แนะนำเลยสำหรับสายที่ชอบดอง stamina นะครับ ผมไม่เข้าใจเลยว่าคุณจะดองทำไม ทำไมไม่เอามาเล่นใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันมีไอเนี้ยให้เราแล้วเนี่ยกดเร่งเวลา เนี่ยเห็นไหมจบด่านแล้วก็จะได้มาแน่นอน เราเอาตรงนี้มาใช้ดีกว่า stamina มันขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าดาวลูกกวาดเนี่ย patch นี้คือมันเป็นเลเวลเจ็ดสิบแล้ว มันจำเป็นนะครับ ดังนั้นอย่าไปดอง เออ รีบมาเล่นนะครับ เล่นให้มันหมดนะ อ่ะ อันแรกผ่านไป ต่อไปนะครับ เป็นในส่วนของนี่เลย หมู่เกาะ Tropical Soda บางคนยังไม่ได้เปิดหมู่เกาะนี้นะครับ แนะนำให้รีบเปิด นอกจากดาวลูกกวาดแล้ว ยังมีทั้งเพชร อ่า มีอิดออโรล่านะครับ แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมาย ผง skill นู่นนี่นั่นเพียบนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ หลายๆคนคือมองข้าม และบางคนนี่หนักกว่านั้นนะครับ คือเปิดได้แล้วเว้ย แต่ไม่ค่อยได้เล่น ปล่อยให้มันขึ้นแบบขึ้นไอ้รูปมีดดาบอะเออ ที่มันให้เรากลับไปเคลียร์ซ้ำนะครับ อย่าให้มันขึ้น แนะนำให้รีบไปเคลียร์ ทุกครั้งที่เราเคลียร์เราก็จะได้เลเวลมา ถูกไหม เราก็สามารถเอาไปพัฒนาทีมได้เรื่อยๆนะครับ โอเค Tropical Soda ผ่านไป ถัดมาไปในหนึ่งส่วนที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ นี่เลย หอคอยเค้กอลหม่านนะครับ บางคนอาจจะมองข้าม เออ ปล่อยกุญแจตันเลย ห้ามเด็ดขาดนะครับ กุญแจหอคอย ห้ามตัน ห้ามตันนะครับ เราต้องเล่นให้มันแบบเหลือน้อยๆเข้าไว้ เออ เล่นทุกครั้งที่เราผ่านด่านเนี่ยเราก็จะได้เลเวลนะครับ และได้เยอะด้วยนะสำหรับโหมดหอคอยนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดู เนี่ย แล้วบอกเลยว่ามันไม่ยากนะเว้ย หอคอยไม่ยากนะครับ ในช่วงแรกถึงประมาณด่านที่หกสิบขึ้นไปเนี่ย ผมว่ายังชิวๆอยู่ มือใหม่ก็สามารถเล่นได้นะครับ หรือถ้ารู้สึกว่ามันยากเนี่ยก็แนะนำให้พยายามจัดทีมดีๆ กดมือก็ผ่านได้เชื่อผม มันจะไปยากประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ ถึงหนึ่งร้อย สำหรับมือใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นมือเก่านี่คือชิวๆ อย่าไปดองดาวลูกกวาดนะครับ เอ้ยอย่าไปดองกุญแจ ดูสิเนี่ย ได้เยอะมากครับทุกคน เห็นไหม อ่า มาเล่นกันด้วย นอกจากดาวลูกกวาดแล้วยังได้ไอเนี่ยไอสีชมพูแดงๆเนี่ยไออันเนี้ย เออ มันเอาไว้อัพ และเออเขาเรียกว่าอะไร แลนด์มาร์กนะครับทุกคน อืม ใช้อัพแลนด์มาร์ก อ่า ถัดมาจากตรงนี้นะครับ ก็จะมีในหมวดของ ศึกผู้พิทักษ์ อันนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าบางทีมันอาจจะสุ่มให้เรานะครับ แต่เวลามาสุ่มให้เนี่ยอาจจะได้เยอะนะ เออ จำไม่ได้แล้วว่ะ ไม่ค่อยได้สังเกต แต่มันจะเป็นหลอดๆนะครับทุกคน ก็มาเล่นกันด้วย อย่าลืมไปเล่นนะครับ ถัดจากตรงนี้ก็จะมีรางวัลจากอันเนี้ย โหมดนี้นะครับ มันก็จะสุ่มให้รางวัลเรา บางทีมันก็จะมีดาวลูกกวาดขึ้นนะครับ ก็มาทำตามนะ ว่ามันให้เราทำอะไรก็ทำตามไปเลย อ่า หลักๆ ตรงนี้ผ่านไป อีกส่วนนะครับที่หลายๆคนมองข้าม ก็คือกิลและการสุ่มกิลนะครับ ทำไม ลองดูสิ เนี่ย ยิ่งเป็นมือเก่าบางคนอาจจะลืมไปแล้วว่ากิลแม่งได้ดาวลูกกวาดนะครับ อ่า ใครที่ยังไม่มีกิลรีบๆหากิลอยู่ มันช่วยคุณได้เยอะมาก ดูรางวัลจากกิลนะครับ นี่ เห็นไหมมันจะมีพวกชูครีมสมบัติใหม่ อันนี้ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือนี่ครับ ดาวลูกกวาดอยู่ในนี้เพียบเลย เออ แล้วบางคนชอบดองไว้ สมัยก่อนผมก็ดองนะ เดี๋ยวนี้ไม่ดองแล้ว เพราะว่าต้องรีบหาดาวลูกกวาดมาใช้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู คือมันได้เยอะจริง เนี่ย มีไหมเนี่ย ได้ห้าสิบสี่นะครับ อันนี้ได้หนึ่งร้อยสิบสี่ ห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แป๊บเดียวครับ เวลตันนะครับทุกคน แป๊บเดียวเวลตัน แนะนำให้มาสุ่มเลย ยิ่งคนที่เล่นมานานแล้วเนี่ย วันเดียวก็น่าจะได้เลเวลหกสิบเจ็ดสิบได้เลยนะ ถ้าอ่ามีการเล่นครบเกือบทุกด่านนะครับ อย่างผมเนี่ยวันเดียวก็ปั้นตันได้เกือบจะหนึ่งตัวเลย เออ ถ้าเล่นจริงจังนะ แล้วก็มีจากตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้มันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่มันก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม รางวัลก็ส่งนกไปเรื่อยครับ จริงๆมันสำคัญอยู่แล้ว อันเนี้ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ส่งนกเอาของรางวัลชิวๆ อ่ะเราดูนะครับ ครบสิบห้าครั้งไหม ไม่ครบนะครับ อ่ะส่งไป สามแล้ว เนี่ยมือใหม่ถามมาเยอะมาก แสดงว่าไม่ค่อยได้สังเกตกัน อ่ะ ต่อไปนะครับ นอกจากตรงนี้แล้วยังมีอีกก็คือ อ่า ในส่วนของรางวัลที่เกาะหอยนะครับ เขาเรียกว่าอะไร หอยหลากสีใช่ไหม มันอยู่ตรงไหนวะ อ่ะ ตรงนี้นะครับทุกคน ไปที่แกลเลอรี่ เนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ให้เราแลกเนี่ย แลกได้เลยสำหรับบางคนที่มีเหลือๆนะครับ ถ้ายังไม่เหลือก็ไม่ต้องแลกก็ได้ตรงนี้ แต่ตรงนี้ควรจะแลกนะ ดูสิ เห็นไหม มันจะเป็นร้านค้าริมหาดนะครับ ดูเลยว่าเราขาดอะไร แล้วก็สามารถไปแลกอันที่เราขาดได้ อย่างเนี้ยเรามีเยอะใช่ไหม เราก็แลกดาวลูกกวาดเอาไว้ อ่า เห็นไหม ได้แล้วครับ แค่นี้ และอีกอย่างเลย เออ ไม่รู้ว่าหมดยังนะ มันจะมีในส่วนของส่งบอลลูนนะครับ แต่อันนี้อาจจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่มันก็ได้ ก็แนะนำให้ส่งบอลลูนกัน ต่อไปนะครับ เป็นทางลัดของแบบพวกเทพทู เออ สายเทพทูนะครับ ก็จะเป็น Kingdom Pass ของ อ่า ซีซั่นในเกมนะครับ ก็คืออันเนี้ย มันจะเป็นแหล่งผลิตดาวลูกกวาดที่ดีมากๆ เหมือนกับบ้านดาวลูกกวาดของคุกกี้เลย แต่เผลอๆให้เยอะกว่าด้วยนะ สำหรับคนที่เล่นมานานแล้วก็เติมทุกซีซั่นอย่างผมอะไม่ขาดอยู่แล้วครับ ดูดิ มีเป็นสิบหลังเลยมั้ง อืม มันจะมาเดือนละครั้งนะครับ อย่างซีซั่นเนี้ยมันจะเป็น อ่า นี่นะครับเป็นแบบนี้ก็แนะนำว่าควรจะเติมไว้นะเออเป็นการสนับสนุนเกมแล้วก็ได้รางวัลเยอะ อ่าลูกกวาดก็ได้เยอะใช่ไหมได้ Kingdom Pass สวยๆมาตกแต่งเมืองได้รางวัลอื่นๆอีกเยอะแยะแนะนำนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีแพ็คประจำเกมจริงๆนะแต่ละแพ็คมันก็จะให้ดาวลูกกวาดอยู่แล้วดูสิอย่างเงี้ยก็จะมีแต่มันไม่ใช่แพ็คหลักใช่ไหมแพ็คหลักที่เป็นดาวลูกกวาดเนี่ยจะมีอยู่นะครับสำหรับคนที่งบเหลือๆจริงๆนะแนะนำว่า อ่าต้องงบเหลือด้วยเพราะมันค่อนข้างจะแพงนะครับทุกคนเนี่ย ผมมองว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ไม่แนะนำให้เติมนะครับแต่ถ้าใครรีบใครมีงบเหลือเป็นล้านอะไรเงี้ยเชิญเลยแล้วแต่คุณ อ่าและอีกอย่างนะครับสำหรับใครที่จะเติมเกมก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ด้วยร้าน Cookie Land Shop นะครับให้บริการเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วทันใจแน่นอนประหยัดนะครับอืมคุ้มค่าแน่นอนมาเติมกันได้เลยทักไปที่ลิงก์เพจใต้คลิปก็ได้นะครับนี่นะ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับวันนี้สำหรับเทคนิคในการฟาร์มดาวลูกกวาดเดี๋ยวลองปั้นให้ดู ผมเพิ่งจะปั้นตันไปเจ็ดสิบไปเมื่อวานนะครับปั้นตันไปหนึ่งตัวเดี๋ยววันนี้ดูนะว่าจะปั้นตันได้อีกสักตัวหรือเปล่าเอาตัวไหนดี หลักๆนี้ก็น่าจะใช้ครบหมดแล้วนะอ่าขออนุญาตสักครู่นะครับ มีตัวไหนยังไม่ตันอ่ะดาร์กช็อคแล้วกันไหนๆก็อยู่ในทีมตีมังกรลองดูนะเนี่ย ผมใช้ระยะเวลาหาแค่ประมาณหนึ่งวันนิดๆเองนะครับก็สามารถอัพจากหกสิบไปเป็นเจ็ดสิบได้แล้วเห็นไหม ถ้าปราสาทตันทุกอย่างเป็นไปตามที่เรากำหนดเนี่ยง่ายเลยอ่ะลองอีกสักตัวได้ไหมวะ อันนี้ได้แค่หกสิบเอ็ดนะครับก็ถือว่าเยอะมากเออหกสิบ หกสิบไปเจ็ดสิบนะครับใช้แค่วันเดียวเป็นไงลองดูลองดูทุกคนอ่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย